ชะตาเกือบขาดเพราะจะรับผู้หญิงชุดดำปริศนาขึ้นมอไซค์คืนหลอนของพี่วินย่านรัชดา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ย่านรัชดาซอยเจ็ดเมื่อหลายปีก่อน คุณโดดวินมอไซค์วัยสามสิบกว่าเป็นคนที่นิสัยเฮฮา คืนนั้นคุณโดดขี่รถวนอยู่แถวรัชดารอเวลาไปรับแฟนที่ถนนนาราธิวาส โดยระหว่างทางมีลูกค้าขอให้ไปส่งที่แยกห้วยขวาง คุณโดดก็รับงานตามปกติ ปรากฏว่าระหว่างที่ขับผ่านหน้ารัชดาซอยเจ็ดเขากลับเห็นผู้หญิงสองคนใส่ชุดดำทั้งตัวนั่งยองๆข้างทางเหมือนกำลังกินอะไรบางอย่าง คุณโดดคิดในใจว่าคงเป็นพวกสติไม่ดีเลยไม่ได้สนใจอะไร หลังจากส่งลูกค้าคนนั้นเสร็จคุณโดดก็ได้รับอีกงานหนึ่ง ซึ่งปลายทางอยู่ปากซอยรัชดาซอยเจ็ดพอดี พอไปถึงจุดส่งผู้โดยสาร เขาเห็นผู้หญิงสองคนนั้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้พวกเธอยืนอยู่ห่างจากรถแค่ไม่กี่เมตร เขาสังเกตว่าหญิงสาวทั้งคู่ได้โบกรถแท็กซี่ พอแท็กซี่จอดรถกระจกลง ผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้นว่าไปวัดเสมียน ปรากฏว่าแท็กซี่เหมือนมีสีหน้าตกใจ เขาเร่งเครื่องหนีทันทีราวกับว่าเห็นผียังไงอย่างนั้น คุณโดดแอบคิดว่า เอ๊ะ ไปวัดเสมียนนารีตั้งร้อยกว่าบาทนี่ว่า รับเองก็น่าจะคุ้ม เขาเลยตะโกนถามว่าพี่ไปมอไซค์ไหมเดี๋ยวผมไปส่ง จังหวะนั้นหญิงสาวทั้งสองคนค่อยๆหันหน้ามาช้าๆพร้อมกัน แล้วพวกเธอค่อยๆยิ้มที่มุมปาก คุณโดดรู้สึกเย็นหลังวาบจนขนลุกไปทั้งตัว เหมือนสัญชาตญาณกำลังเตือนว่าอย่าเข้าใกล้พวกเธอนะ คุณโดดตัดสินใจไม่รับและกะจะไปเรียกวินคันอื่นให้แทน เขาขี่รถไปข้างหน้าอีกไม่ถึง ยี่สิบ เมตร บังเอิญเจอพี่วินมอไซค์กลุ่มหนึ่งเลยตะโกนบอกว่าพี่ๆมีลูกค้าจะไปวัดเสมียนนารีสองคน แต่ทว่าพอหันกลับไปมองอีกครั้งตรงจุดที่ผู้หญิงสองคนยืนอยู่ ในตอนนั้นกลับว่างเปล่าไม่มีแม้แต่เงา คุณโดดหน้าเสียก่อนจะนึกได้ว่าเมื่อกี้สองคนนั้นกำลังนั่งกินอะไรอยู่ข้างทางกันนะ เขาเลยตัดสินใจวนกลับไปดูตรงจุดนั้นอีกที ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นทำเอาเขาแทบช็อก ถาดเครื่องเส้นสองถาดที่กระจัดกระจายเหมือนถูกตัวอะไรมารื้อกิน คุณโดดนั่งนิ่งๆอยู่บนเบาะเหงื่อออกซึมเต็มแผ่นหลัง แล้วทันใดนั้นเองมีพี่วินรุ่นใหญ่เดินเข้ามาพร้อมกับคาบบุหรี่ในปากพูดเสียงต่ำๆว่าดีแล้วล่ะที่เองไม่รับ เมื่อปีก่อนนี้เองมีวินดวงตกรับผู้หญิงสองคนใส่ชุดดำไปส่งวัดเสมียน สุดท้ายตอนเช้ามีการพบคนขับวินช็อกอยู่ตรงทางรถไฟแถวๆวัด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคุณโดดก็ไม่กล้าขับรถผ่านรัชดาซอยเจ็ดตอนกลางคืนอีกเลย ภาพรอยยิ้มตรงมุมปากยังคงตราตรึง ใครเคยได้ยินอีกตำนานของผีชุดดำแห่งวัดเสมียนนารีบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยสิคะ